เราจะไปสำรวจโรงเรียนที่ตำบลแม่ตื่นอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับเส้นทางเราจะใช้เส้นทางลอยฟ้านะครับเริ่มต้นที่แม่ละมาดจุดอย่างนี้เราเติมน้ำมันเต็มถังที่ปตท.แม่ละมาดนะครับแล้วเราจะขึ้นเส้นทางโครงการหลวงเลอตอเพื่อไปลงที่แม่ตื่นนะครับไปดูว่าเส้นทางค่อนข้างจะชันมากนะครับว่าเป็นยังไงครับไปดูกันครับ นี่ครับ ห่างจาก แม่ละมาดประมาณ2 กิโลเมตรเลี้ยวขวาครับมีซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรตินะครับตรงนี้นะครับ เข้าผ่านซุ้มไปนี่ครับ เส้นทางสู่โครงการหลวงเรือต่อครับเราจะมุ่งหน้าไปทางนี้นะครับ41 กิโลแล้วเลยเรือต่อไปอีก26 กิโลก็จะถึงแม่ตื่นนะครับภาพเส้นทางนะครับเป็นทางปูนนะครับทางปูนแต่ค่อนข้างแคบนะครับ ดังนั้นการสวนทางกันต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ การใช้วิทยุสื่อสารเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ
รถสวนแจ้งนะสารวัตร
เราเดินทางเข้ามาได้สักระยะหนึ่งนะครับฝนก็เริ่มตกนะครับ นี่ครับ 21% เลยนะครับ เอ็ดมันเป็น22แล้ว 22% ค่อนข้างยาวนะครับค่อนข้างยาวมาก ครับ ดังนั้นแนะนำนะ ควรจะเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับที่มีเกียร์โฟมาช่วยจะปลอดภัยกว่าแต่รถทั่วไปก็ไปได้อยู่นะครับแต่ใช้ความระมัดระวังเอานะ ตัวนี้ 26% ครับ ขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับยาวเส้นทางเจอหลุมกินน้ำนะครับหลุมกินน้ำสวยมากฝนตกหลังฝนตกเห็นหลุมกินน้ำนะครับสวย นะครับเท่าไหร่นะ
ไม่
31% นะครับนี่ 31% นะครับดู ว่าจะชันแค่ไหนนะครับ
เปอร์เซ็นต์เยอะนะคะเยอะ
ใช่
ครับ ยาวๆเลยนะครับ 31% ยาวๆเลยนะครับ ชันมาก นี่เราเดินทางมาถึงที่ตำบลแม่ตื่นอำเภออมก๋อยแล้วนะครับ เราถึงเมื่อคืนนี้ประมาณ 3 ทุ่มนะครับ บริเวณนี้คือแม่น้ำแม่ตื่นนะครับ วันนี้เราจะไปสำรวจอาคารเรียนที่จะสร้างหลังที่ 11 ของ 22 น.นะครับ ครับวันนี้เราจะขึ้นไปสำรวจที่ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงนะครับบ้านซอแอะนะครับตำบลแม่ตื่นอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปวันนี้แดดร้อนอยู่นะครับแต่ท้องฟ้าฝั่งที่เราไปสำรวจเนี่ยนะครับมีเมฆฝนขึ้นนะครับเราไม่รู้เส้นทางจะเป็นยังไงติดตามกันนะครับ
เวลามาเอาคันไหนมาเก่ง
คันนี้แหละ
สมบูรณ์แบบนะครับนอกจากอาคารเรียนหลังที่ 8 เสร็จนะครับเรามีการสร้างห้องน้ำนะครับห้องน้ำให้ด้วยนะครับแล้วก็สร้างระบบน้ำเป็นระบบน้ำทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ
น้ำที่เรามาสร้างขึ้นนะครับ
ไปสร้างฝายที่ฝายต้นน้ำนะครับฝายเสร็จมาที่ถังเก็บถังเก็บก็ผ่านกองหยาบนะกองหยาบกองละเอียดแล้วจนกลายเป็นกองน้ำดื่มได้เลยนะครับทั้งหมู่บ้านเลยนะครับที่นี่เราสร้างสมบูรณ์แบบมากนะครับวันนี้เรามาสำรวจดูว่าขาดเกินอะไรบ้างนะครับสิ่งที่ขาดที่เจอก็คือเราจะมาซ่อมให้ก็คือ หลังคานะครับ นะครับเป็นสังกะสีราคามันสนิมขึ้นนะครับ สนิมมันขึ้นนิดนึงนะครับ อาจจะเปลี่ยนให้ช่วงที่เรามาสร้าง อาคารเรียนหลังที่ 11 ซอแอะบ้านซอแอะนะห่างจากนี่ประมาณ10 กิโล
เอาไหลขวาเลย
เอาตะปูมา